พูดถึงเรื่องการไปสวนสัตว์นะครับ อุปสรรคของคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ บางคนอาจจะไปสวนสัตว์อาจจะกลัวสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพวกเสือ พวกสิงโตหรือว่าพวกงูครับ แต่อุปสรรคเดียวในการไปสวนสัตว์ของผมนะครับ คือ ผมกลัวว่าสวนสัตว์ที่ผมไปเนี่ยมีไก่ไหมครับ บางคนไม่รู้ว่าทำไมถึงกลัวนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนให้ฟังนะครับ บ้านย่าผมเลี้ยงไก่ครับ แม่ไก่เนี่ยก็ออกลูกเป็นลูกเจี๊ยบ สิ่งที่จำได้คือเจอแม่ไก่เนี่ยไล่จิก ก็เลยทำให้ผมแบบกลัวไก่มาจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่โชคดีนะครับ คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ไม่มีไก่เลย
โชคดีนะครับที่เราไปสวนสัตว์เปิดนะครับถ้าไปสวนสัตว์แปลกเนี่ยผมไม่ไปด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนค่อนข้างกลัวสัตว์เลื้อยคลานอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบอย่างเช่นแบบตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดกับมันเท่าไหร่คือคือมองมองไกลๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะแต่ว่าแบบถ้าให้แบบไปจับหรือเข้ามาใกล้ๆนี้ไม่ไหวครับ
ผมแอบได้ยินมาครับว่าพี่ซิงเนี่ยกลัวตุ๊กแก ส่วนพี่นิกกี้เนี่ยเขากลัวไก่ เขากลัวอะไรที่แบบไม่น่าจะกลัว แต่ว่าก็ก็เคารพเขานะว่ามันเป็นความกลัวส่วนบุคคล ผมก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าถามผมนะ ผมไม่มีสัตว์ที่กลัวเลยนะ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ได้น่ากลัว เผลอๆนะ สัตว์ต้องกลัวผมด้วยซ้ำถามว่าผมกลัวสัตว์อะไรไหม ไม่กลัว แต่ถ้าว่าให้ผมเจอเนี่ย ไม่เอา มันมันอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่าช่างมันเถอะนะ
ไอ้เฟิร์สบอกเฟิร์สไม่กลัวไปดูโตแล้วนะมันขี้ตกใจอ่ะแล้วมันกลัวทุกอย่างไปหมดอ่ะกลัวความสูงกลัวความเสียวกลัวของกินแล้วแหยะกลัวแมลงกลัวสัตว์กลัวทุกอย่างบนโลกใบนี้
พี่จับมันไว้นะ เฮ้ยพี่นี่ก็สูงแล้วนะ ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ พี่ดูมือผมดิ ดูดูมือผมดิ
เฟยในกลัวแมงมุมเด็กๆแบบว่าไปเที่ยวแล้วก็ไปชนกำแพงเป็นแบบชนปึ้งตู้ไปกระแทก กำแพงไม้ไผ่อะไรเงี้ยแล้วมันก็สั่นทั้งหลังไงข้างบนมันเป็นรางแมงมุมก็ตกลงมาทั้งหลัง
ถ้าจะเปรียบผมนะครับเป็นสัตว์หนึ่งชนิดนะครับผมคิดว่าผมเนี่ยเหมือนนี่นะนกอินทรีเพราะผมชอบบินเดี่ยวนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้กลายเป็นลูกหมาที่เชื่องเชื่องตัวหนึ่งน่ารัก
ถ้าให้เปรียบผมเป็นสัตว์หนึ่งชนิดเหรอครับอาจจะอาจจะเป็นลิงอะไรอย่างเงี้ยได้
เคยพูดไว้ในรายการรถโรงเรียนเนี่ยผมอยากเป็นกิ้งก่าเพราะว่าเขามีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยความคิดผมเปลี่ยนไปตอนนี้ผมสนใจในตัวยีราฟยีราฟเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชใช่ไหมดูอ่อนแอดูปกป้องตัวเองไม่ได้แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะมันมีขาหลังคู่ที่คอยไว้จัดการศัตรูซึ่งมันแข็งแกร่งแต่ภายนอกดูอ่อนแอมันจึงทำให้ผมชอบสัตว์ตัวนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ภายนอกดูอ่อนแอแต่ภายในผมเป็นคนที่พยายามอยากจะแข็งแกร่งเพราะตอนนี้ผมอ่อนแออยู่ผมก็เลยยกให้มันเป็นแบบ โลไอดอลในประเภทสัตว์ ผมรู้แล้วยีราฟกินน้ำยังไง มันจะถ่างขาหน้าให้ได้มากที่สุดโดยที่ขาหลังมันจะยืนแคบๆ เพราะว่ามันยืนสี่ขา มันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะแบบ แซบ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 
เป็นนกอินทรีนกอินทรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูดวงมาตั้งแต่เด็กอากงเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้เกิดจากการดูดวงว่าเราเป็นนกอินทรีเฟยแปลว่าบินภาษาจีน